เที่ยวญี่ปุ่น 4 คืน 5 วัน อันยอง
Wow.
สวัสดีค่ะ Han Family นะคะ คนไทยในเกาหลีใต้นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกัน เราเดินทางมาที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เรามีไฟล์บินตอนเช้านะคะ ได้เวลาขึ้นเครื่องประมาณ 6:40 น.นะคะ ก็เลยต้องมาเช็คอินกันแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสนามบินแล้วนะคะ สนามบินอินชอนเทอร์มินอล2นี้เพิ่งจะเปิดใหม่ไม่นานนะคะ ก็บางอย่างก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดี แต่ว่าก็มีข้อดีนะคะ ที่ว่าคนไม่ค่อยเยอะมาก เราก็เลยได้มีโอกาสเช็คอินได้เร็วนะคะ ไม่ต้องต่อคิวนานก็ได้เช็คอินกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีคนมาต่อคิวกันแต่เช้าเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเดินเข้า gate เลยค่ะ ไปนั่งรอขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ ก็ระยะทางเดินไปก็ค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควรนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวก็เผื่อเวลาล่วงหน้าสักหน่อยนะคะ ทริปนี้นะคะเราเดินทางด้วยกันทั้งหมด 4 คนค่ะ ก็มีคุณยายนะคะ มี GR มีอาป้า แล้วก็ออมม่านะคะ เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ในทริปนี้ เป็นครั้งที่2นะคะ ที่ออมม่าได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ รอบนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้พา GR แล้วก็อาป้าไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่สนามบินเทอร์มินอล2นี่นะคะ ข้อดีนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เด็กๆได้เล่นเพลิดเพลินช่วงเวลารอขึ้นเครื่องนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเดินลงไปขึ้นเครื่องค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าเรามีเวลา เรามาเผื่อตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ มาตั้งแต่ฟ้ายังมืดอยู่ตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างกันแล้วนะคะ กำลังเดินเข้าเครื่องกันแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นรอบที่2ที่อาม่าจะได้ไปเที่ยว ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ GR ได้เดินทางไปญี่ปุ่นนะคะ กับอาป้าค่ะ ก็เลยตื่นเต้นดีนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าเครื่องแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ เราตั้งใจว่าจะเก็บบรรยากาศนะคะ ที่ญี่ปุ่นเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเคยไปญี่ปุ่นรอบที่แล้วไม่ได้มีโอกาสได้ทำคลิปหรือว่าถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะ รอบนี้เราก็เลยตั้งใจจะถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นวิวที่เรานั่งมองจากในเครื่องบินลงไปนะคะ เราจะมองเห็นด้านล่าง จะเห็นภูเขานะคะ ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมือนภูเขาน้ำแข็งเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เขาเรียกว่า Japan Alps นะคะ จะเป็นส่วนที่ก่อนที่จะถึงสนามบินนาริตะนะคะ พื้นที่จะกว้างมากๆเลยค่ะ มองสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นั่งมองชมวิวเพลินๆนะคะ ก็ไม่อยากจะนอนเลยค่ะ GR ไม่ได้นอนเลยนะคะ มัวแต่ นั่งมองวิวทั้งวันเลยค่ะ อยากจะอยู่นานๆบนเครื่องเลยค่ะ ไม่อยากจะลงเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศบนเครื่องมันดีจริงๆนะคะ อีกนิดเดียวเราจะถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ ถึงแล้วจ้า สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราลงจากเครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพอลงมาปุ๊บนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ฝนตกจ้า
Oh my
แล้วก็เมฆเยอะหมอกเยอะมากๆเลยนะคะ
God.
วันนี้ เราจะไปเที่ยวกันได้หรือเปล่านะคะ เราต้องดูแผนกันอีกทีนะคะ ที่ตั้งใจไว้นะคะ จะได้ไปไหม ตอนนี้เรากำลังเดินที่จะไปตม.นะคะ ก็ต้องเดินลงไปด้านล่างนะคะตม.จะอยู่ชั้นล่างนะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่เวลาเข้าไปด้านในนี่คงจะเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยระหว่างทางนะคะ บันไดเลื่อนก็จะมี ภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ถูกใจจีอามากเลยค่ะ เต้นเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าตม.นะคะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ พอดีว่าที่ตม.ญี่ปุ่นนะคะ เขาห้ามใช้กล้องนะคะ เราก็เลยไม่มีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศในตม.นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็ต่อแถวนานมากๆเลยค่ะ ออกจากตม.เรียบร้อยนะคะ เราก็เดินมาที่สนามบินหน้าสนามบินนาริตะนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นรถนะคะ มีรถตู้นะคะ วันนี้เรามีไกด์นะคะ ดูแลเรานะคะ ทั้งตลอด 5 วันที่เรามาเที่ยวญี่ปุ่นนี้ เป็นพี่ไกด์สุดหล่อนะคะ เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมายาวนานมากเกือบ 30 ปีนะคะ พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากๆเลยค่ะ เขาจะรับหน้าที่เป็นคนพาเราเที่ยวแล้วก็ดูแลเราทั้ง 5 วันนี้นะคะ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ ที่สนามบินนาริตะนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางต่อไปนะคะ นี่นะคะ นั่งรถไปก็ตั้งใจว่าเราจะไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ หาอะไรที่มันทานง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ พี่ไกด์ก็เลยจะพาไปกินอาหาร ร้านที่คนญี่ปุ่นชอบกินนะคะ เราอยากรู้รสชาติที่ว่าคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีนะคะ จะทานอาหารรสชาติคล้ายๆกันหรือเปล่า แล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่คนญี่ปุ่นเขานิยมทานกัน ต้องการ feel แบบว่า คนญี่ปุ่นทานเลยค่ะ เรามาทริปรอบนี้นี่ต้องการความเป็น original ของญี่ปุ่นนะคะ ความ real ของคนญี่ปุ่น อยากรู้การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่นี่นะคะ เขาใช้ชีวิตสไตล์การกินเขาเป็นแบบไหนนะคะ รอบนี้เรามีโอกาสนะคะ เราก็เลยจะไปทดลองทุกอย่างเลยค่ะ นั่งรถชมเมืองไปเรื่อย บรรยากาศก็วันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ พยากรณ์อากาศก็ฝนตกทั้งวันเลย ทริปของเราวันนี้ ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ที่เราจะไปทานกันวันนี้ พี่ไกด์บอกว่าเป็นร้านที่ราคาถูกประหยัดอร่อย แล้วก็คนญี่ปุ่นนิยมมาทานมากๆเลยค่ะ เราก็เลยไปทดลองกันเลยนะคะ ว่าอาหารญี่ปุ่นจะรสชาติเป็นยังไงบ้างนี่นะคะ อาหารที่เราสั่งมาเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะคะ เราก็ทดลองชิมนะคะว่าปลาไหลของเกาหลีกับปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยจะรสชาติแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ ก็อร่อยนะคะ เนื้อนุ่มละลายในปากเหมือนกันนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นนะข้อดีนะคะเขามีอาหารเซตสำหรับเด็กด้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มีของเล่นแถมให้ด้วยถูกใจจีอามากๆ เรากินกัน 4 คนหมดไปประมาณ 3,000 กว่าเยนนะคะ
กินเสร็จก็ออกมาถ่ายรูปรถของเรานะคะ ที่จะเที่ยวกันวันนี้นะคะ เป็นรถเอาผ่านนะคะ พี่เขามารับเราเพื่อจะพาเที่ยวญี่ปุ่น ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เมืองโตเกียวแถวชิบูย่าแล้วนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนาริตะนะคะ พี่ไกด์แนะนำว่าเรามาเช็คอินที่จุดนี้เป็นจุดแรกกันก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามบินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนกำลังนิยมมากันมากเลยค่ะ เป็นจุดที่มีความสวยงามมากนะคะ ตอนกลางคืนเขาจะมีการเปิดไฟแสงสีนะคะ
Wow.
บรรยากาศดีสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ ไม่น่าล่ะค่ะคนมาเยอะจริงๆ มีคนไทยมาเยอะมากเลยนะคะที่นี่นะคะ เราเห็นคนไทยเยอะมากๆเลยมานิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ เป็นจุดเช็คอินแรกในเมืองที่อยู่ใกล้ๆในเมืองนะคะ สามารถเดินทางมาง่ายๆ คนก็เลยจะนิยมมาเยอะค่ะ นี่นะคะ ของจริงสวยมากๆนะคะ feel แบบซากุระญี่ปุ่นนะคะ สวยจริงๆค่ะ ออกจากชิบูย่าเราก็จะไปเมืองใกล้ๆกันนะคะ ก็อยู่ในใกล้ๆกับชิบูย่าค่ะ เป็นสถานที่เป็นสวนพักผ่อนนะคะ ที่คนญี่ปุ่นนะคะ คนแถวนี้จะนิยมมามาก เป็นจุดเช็คอิน จุดใหม่นะคะ ที่มาชมซากุระกันค่ะ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนะคะ พี่ไกด์แนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่ให้ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่สวยมากจริงๆค่ะ อยากให้เรามาเห็นนะคะ น้ำใสมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ซากุระที่นี่สวยจริงๆนะคะ มันฟูแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วที่เกาหลีนะคะ ก็มีซากุระเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซากุระที่เกาหลีเนี่ยจะไม่เยอะเท่าที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ที่นี่ขนาดฝนตกนะคะ 3-4 วันติดกัน แล้วปกติเนี่ยกลีบซากุระเขาจะร่วงเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็ยังไม่ร่วงนะคะ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ แล้วก็บางต้นเนี่ยก็ยังไม่บานเพราะว่าอากาศช่วงนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยจะอากาศคล้ายๆกันก็คือว่า อากาศร้อนบ้างเย็นบ้างฝนตกบ้างก็เลยทำให้ซากุระบานช้ากว่าปกตินะคะ ปีนี้แต่ว่าเราก็ยังโชคดีนะคะ ที่เรามาทันได้ดูได้ชมซากุระสวยๆกันวันนี้นะคะ ฝนเริ่มจะหยุดกันแล้วนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสได้มาชมซากุระแบบสวยๆค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ คนญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่แทบจะไม่เห็นคนต่างชาติเลย เป็นจุดที่แบบจุดลับๆนะคะ ที่คนญี่ปุ่นมาเช็คอินถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าซากุระที่นี่เวลาถ่ายภาพออกมา ภาพสวยวิวดีมากเลยค่ะ ดูคลาสสิกแบบ feel ญี่ปุ่นมูจิมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีแต่มุมสวยๆค่ะ ออกจากที่เมืองนี้ไปแล้วก็เดินทางไปชิซุโอกะก่อนนะคะ เพราะว่าเราได้ยินมาว่าวันนี้นะคะ จะมีฟูจิออกมาให้เราเห็นค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดเลยว่าเราจะได้เห็นฟูจิวันนี้ เพราะว่าพยากรณ์วันนี้นะคะ จะมีเมฆหมอกมาก ไม่ใช่ว่าใครจะได้เห็นฟูจิกันง่ายๆนะคะ บางคนมาฟูจิหลายรอบก็ไม่ได้เห็นฟูจินะคะ ถ้าเกิดว่ามาไม่ตรงช่วงจังหวะที่ลุงฟูจิจะออกมานี่นะคะ มาถึงที่นี่นะคะ เมืองชิซุโอกะเป็นเมืองที่สวยงามมาก สามารถมองเห็นฟูจิได้ทุกมุมเมืองเลยนะคะ มุมนี้เป็นมุมจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันมากๆ เราจะเดินเล่นริมแม่น้ำนี้นะคะ แล้วก็จะไปเดินเล่นถ่ายรูปกันที่สะพานนะคะ เป็นมุมที่วิวที่ดีมากมองเห็นฟูจิพร้อมต้นซากุระเรียงรายนะคะ คนญี่ปุ่นจะนิยมมาถ่ายรูปที่นี่มาก เราก็เลยจะไปดูที่จุดนี้เพื่อที่จะเก็บรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนี่นะคะ ลุงฟูจิค่ะออกมาแล้ว เราเห็นแล้วนะคะ ลุงฟูจิสวยมากเลยค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นลุงฟูจิแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าเราจะไม่ได้เห็นแล้วนะคะ แต่วันนี้ในที่สุดก็ได้เห็นลุงฟูจิแล้วค่ะ สวยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย เราดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้เราได้มีโอกาสเห็นลุงฟูจิออกมาทักทายเราแล้วนะคะ เราก็เก็บบรรยากาศนะคะ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่เรามาชมกันวันนี้ บรรยากาศริมน้ำนะคะ ตอนเย็นๆ เวลาช่วงเย็นๆก็สวยงามมากเลยค่ะ เวลาที่แดดส่องลงมา แล้วก็มีต้นซากุระอยู่ริมน้ำนะคะ มันสวยมากเลยนะคะ ของจริงที่เราเห็นเนี่ยกับภาพนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ก็แวะมาเที่ยวที่เมืองนี้นะคะ ชิซุโอกะค่ะ เป็นเมืองที่มีความสวยงามมาก แล้วก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากเลยนะคะ เราก็มีโอกาสได้มาวันนี้เพราะว่าฟ้าเปิดช่วงเย็นนะคะ เราถึงมีโอกาสได้เห็นฟูจิค่ะ ถ้าเกิดว่าฟ้าไม่เปิดวันนี้เราโชคไม่ดีเราอาจจะไม่ได้เห็นเลยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่เราโชคดีจริงๆค่ะ เราก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่นี่ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ฟูจิกันคืนนี้นะคะ เราจะพักที่ฟูจิกัน ออกจากที่ชิซุโอกะแล้วเราก็แวะไปที่ศาลเจ้านะคะ เป็นศาลเจ้าใกล้ๆกับจุดชมวิวที่สะพานเมื่อกี้นี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลกันมาก ก็จะเป็นศาลเจ้าแล้วก็มีวัดนะคะ น้ำที่นี่จะใสมากๆเลยนะคะ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดนึงนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปที่เมืองนี้นะคะ ก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะคะ เรามีเวลามาแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบเดินทางมาแล้วก็แวะมาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆแป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศที่นี่สวยมากเลยค่ะ น้ำใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีปลาเยอะมากเลยค่ะ มีแต่มุมถ่ายรูปที่สวยๆนะคะ ด้านล่างดูสิคะ น้ำใสจริงๆเลยค่ะ เราก็แวะมาถ่ายรูปที่นี่เดินเล่นที่นี่ช่วงเย็นๆก่อนที่เราจะกลับไปเข้าที่พักกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่มีโอกาสนะคะ ก็แวะมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันนะคะ มาตามรอยจุดเช็คอินที่เราได้ไปเที่ยวกันวันนี้ก็ได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยๆของที่ญี่ปุ่น เราทำคลิปนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ชื่นชมบรรยากาศนะคะว่า มีโอกาสที่ได้มาญี่ปุ่นแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวที่นี่กันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวย ยิ่งกว่าในภาพถ่ายนะคะ เรามาถึงเราก็ดีใจนะคะ ได้เห็นฟูจิก็เต้นซะหน่อยนะคะ เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เต้นกันซะหน่อยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่เรามา ญี่ปุ่นแล้วเราได้เจอฟูจิสมใจที่เราได้อยากเจอนะคะ เป็นโอกาสแล้วก็เป็นโชคดีมากๆที่เราได้มาในวันนี้แล้วเราได้เห็นฟูจินะคะ ลุงฟูจิออกมาทักทายเรานะคะ คืนนี้วันนี้เรานอนหลับฝันดีแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราก็มีแผนที่จะไปเที่ยว ที่เมืองอื่นกันนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจนะคะ อยากมาตามรอยจุดเช็คอินที่เราไปเที่ยวมาได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกที่ในญี่ปุ่นนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ สวยงามอลังการ แล้วก็สวยมากที่สุดเลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ มากันเยอะๆ เพราะว่าที่นี่มีอะไรมากมายที่คุณยังไม่เคยเห็นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ